ข้นขมเขิงว่าสั่นครับ
อันนี้ขายขีดจั่งใดครับนี่พ่อค้า
สี่สิบยังเกี่ยวครับผม
นี่แม่นบ่
ครับสี่สิบบาทครับ สี่สิบยังเกี่ยวเลย
เอาถุงหนึ่งฮะ
ครับ ผมกลางเลย ครับผมแล้วก็จะมี
สรพรรขั้นเทพ
ครับผมสรพันขั้นเทพครับหนึ่งสองสามพ่อบ้าน
โอ้โห
พ่อเนาะผมกลางเนาะ
บ่เอาผมดอกเอาต้มส้มๆให้สดร้อนๆนะ
อ่าต้มส้มๆครับผม
อ่า
สดร้อนๆได้ครับผมกี่สดร้อนๆสดเย็นๆได้เบิด
เป็นไวรัลเป็นไวรัลใน Facebook และ TikTok และใน YouTube
ครับผม
มีสเต็ปนะ
อันนี้ก็จะเป็น
ใช่ไหม
จะเป็นของกลางเนาะของกลาง
เพิ่น เพิ่นสิบ่คือ
พ่อบ่ข้าวคั่ว
เพิ่นสิบ่คือผู้อื่นเดะครับ แต่ว่าเพิ่นนี่
ข้าวคั่วพ่อบ่เอาอีกบ่
เป็นสไตล์ลาบตามสั่งนะ
มันแย่เนาะใช้หลายมันแย่เนาะน้องหลานเนาะครับ ครับผม
เอาสุกนะ
เอาสุกบ่ของเจ้า ครับผมเบิ่งยามใดโอ้เห็นบ่เนาะครับผมบ่เห็นเนาะ แต่มื้อนี้กินสุกเนาะ กินสุกไม่ได้กินจันเนาะ โอ้ยจะมันยิ้มบานเนาะน้องหลานเนาะ
เป็นต้มเอ็นแก้วเอ็นแก้วนี่เป็นขีดละสี่สิบเลยครับพี่น้อง
โอ้อยากกินมานานแล้วบ่
เอ็นแก้วขีดละสี่สิบครับผม อันนี้ลาบ ลาบนี่ได้ตามสั่งเลยเด้อ นี่บ่คือหมู่เด้อนี่ ร้านเพิ่นพิเศษแหน่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เป็นไวรัลใน Facebook ผู้ใดก็มาถ่ายนะพี่น้อง
ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สุดยอดเลย สรพรรขั้นเทพ ตลาดท่าดินแดงทุกจันทร์พฤหัสเสาร์ครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแวะมาเด้อครับ มาชิมมาลองฝีมือเพิ่นครับพี่น้อง มีหลากหลาย ต้มเอ็นแก้วเปื่อยๆ ได้ตามสั่งเลย อยากแบบใดขอแค่สั่งพ่อค้าจัดให้ตลอด
ขั้นเทพจำไหนกับมาเบิ่งเด้อ
ขั้นเทพส่ำใดมาลองเบิ่งพี่น้อง รับรองว่าขั้นเทพสมชื่อแน่นอน
อันนี้เป็นยกป่วยเราดูแซ่บบ่หรือว่าจังไหนเพิ่มอย่างอีกบ่
สุดยอดวะโอ้ย ขั้นเทพสมชื่อบ่
บอกได้ ขอข้าวคั่วครับผมไอ้บักพริกน้ำปลายังได้แล้วบ่
เพิ่นมักเพิ่นมัก
ได้แล้วแต่ว่าขอข้าวคั่ว
มักข้นๆจักหน่อย
หนึ่งครับผมสองเลยครับ เอาหอมกินข้าวคั่วบ้านเฮาครับ โอเคครับเอาคั่วบ่พอเพราะเพิ่มได้เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เอาข้าวคั่วน้อย
ต่อคิวบ่ก้อย
ต่อเจ้า ของไอ้เล่าบ่บ่บ่
จักคิว เหมือนว่าค่าเด็ด
บ่เป็นหยัง
เป็นลาบ ลาบตามสั่ง
ได้เบิดแล้วแต่ลูกค้า
แก้วเอาเป็น ก้อยดิบแก้วหอม
ครับผมคุยกันหน้าร้านได้เว้าหยอกเว้าม่วนกันได้ไอ้เอ้ย ครับคนบ้านเฮาความสุข เอาขมหยังก็ไอ้เอาขมหยังก็ หกสิบบาทนะขมกลาง
ผมธรรมดาไม่เผ็ดไม่เผ็ด
รวมเครื่องในได้ดีเรียกเกียร์ได้ขมกลางไม่เผ็ดหกสิบบาท
อ่ะ ไม่เผ็ด
โอเคครับผมเดี๋ยวมาเอาเด้อครึ่ง เปรี้ยวกลางก็หนึ่งครึ่ง
เปรี้ยวกลาง
ครึ่งน้ำข้นทำน้ำข้นให้นะครับผม
อ้าว
โอ้โห โอ้ยเรา
ต้องค่อยเอาไปแบบนั้นเลยไม่ต้องใส่น้ำ
ทำเป็นเดี๋ยวทำหกให้เป็นห้านะจ๊ะแป๊บนึง
บ่เป็นหยังครับ
นี่ครับผมน้ำข้นเป็นว่าน้ำข้นเปรี้ยวเปรี้ยวกลางรสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางจริงๆนะครับเผ็ดเผ็ดแน่นอนนะน้ำแดงจึ่งขึงเลยเนาะครับ
เอาแบบสวงๆเลย
ครับน้ำแดงจึ่งขึงครับผมโอเคครับผม
สุดยอดครับ สรพรรขั้นเทพ ฝากร้านฝากร้านนะครับ ตลาดท่าดินแดงจันทร์พฤหัสเสาร์ครับผม
ครับผม ขอบพระคุณไปอย่างสูงจันทร์พฤหัสเสาร์เจอกัน